ขอถามในแง่ของคนทำงานการเมืองค่ะรู้สึกว่าบทบาทนายกเป็นยังไงคะไม่ได้ให้ประเมินการทำงานนะ
ครับผม ผม
บทบาทนายกอ่ะคือแบบคือเพราะขวัญก็จะมีภาพหนึ่งว่าแบบเวลาเราดูนักการเมืองเราจะเห็นได้สีหน้าแววตาวิธีการตอบคำถามใช่ไหมคะ
โอเค อ่ะ
หรือแม้กระทั่งบุคลิกอ่ะแม้กระทั่งที่ที่ยืนอ่ะจุดที่ยืนอ่ะ
ผมมองอย่างนี้ผมมองว่ามันคือการจัดทัพ คือการสงครามมีลุกรับล่นถอยหมากรุกก็จะมีหมาก
อืม
ตั้งรับหมากรุกอะไรต่างๆครั้งนี้ในการจัดทัพเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกที่กะว่าแลนสไลด์เพื่อไทยเนี่ยจัดทัพก็คือเอาคนที่เก่งเรื่องธุรกิจเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเอามาเป็น lead เลยเอาคนอีกคนก็เป็นคุณแพทองธารคุณอิงซึ่งก็เป็นสายตรงแน่ๆคือครั้งนี้ไม่มีอะไรชัดเท่านี้แล้วล่ะว่าไม่ต้องห่วงว่าจะหนีไปไหนละอดีตนายกทักษิณซึ่งก็เป็นคนหลักในการดึงคะแนนให้กับ พรรคเพื่อไทยไม่ใช่หลักละถ้าถามผมก็คือ 99% ก็มาจากคนคนนี้แหละที่จะดึงคะแนนให้กับคนที่3ก็คือท่านชัยเกษมที่เป็นในเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆก็มา3แรงแข่งขันแต่ปรากฏว่าพอมีเหตุทำให้ต้องเกิดเหตุการณ์ที่เข้าไปเรียกกันว่าตบัดสัตว์นู่นนี่นั่นเนี่ยกลับไปเนี่ยมันไม่มี honeymoon period honeymoon period มันขาดหายไปพอขาดหายไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าเราจำได้นะอย่างตอนนู้นเป็นคุณยิ่งลักษณ์มาพอมาเนี่ยจะมีช่วง
อื ม
honeymoon period อยู่นะคนก็ยังชื่ออะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันถูกฝาถูกตัวเลือกมาแล้วก็ได้ทำไปอย่างที่ตัวเองหาเสียงได้เดินหน้าไปอย่างเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยพอผิดฝาผิดตัวแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่คนบอกตบัดสัตว์ทำให้คนรู้สึกว่าอกหักไปเนี่ย honeymoon period มันไม่มีแล้วไม่ได้แบบอยู่ตรงกลางเป็น neutral ด้วยมันติดลบพอติดลบเนี่ยทำให้จุดเด่นของคุณเศรษฐาเนี่ยหาย
อืม
คือจะเก่งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรเนี่ยพูดไปคนไม่ฟังละเพราะมันไม่มีช่วงชื่นมื่นพอไม่มีเนี่ยก็กลายเป็นว่าชักงงแล้วเฮ้ยตั้งป้อมมาว่าเดี๋ยวเราจะเปิดหมากอย่างนี้เราจะได้เกินครึ่งเราจะแลนสไลด์แล้วเดินไปเนี่ยจะได้คะแนนถล่มทลายไปทำเนี่ยทุกอย่างมันจะเข้าทางหมดแต่พอกลับกลายเป็นอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเอ้ย
อืม
ทุกคนก็คัดค้านหมดทุกนโยบายคนก็ไม่เอาที่บอกคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ก็เดินออกอะไรก็ออกเนี่ย มันไปไม่ได้พอไปไม่ได้เสร็จแล้วเนี่ยจะต้องเดินยังไงก็กลายเป็นว่าการจัดทัพต้องมาใหม่ว่าเฮ้ย ต้องเอาคนเก่งการเมืองเนี่ย มาลุยมาออกหน้าแล้วซึ่งถามว่าคนที่จะเก่งการเมืองจะรู้เรื่องการเมืองจะมาอะไรเนี่ยมันไม่มีใครในพรรคที่จะเทียบเท่าพี่อ้วนแต่ว่าพี่อ้วนไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอะแต่ว่าพอตอนนี้ก็เลยจัดทัพไปมากลายเป็นให้พี่อ้วนมาอยู่ตรงพาณิชย์นะมาช่วยเรื่องเศรษฐกิจนะมาพูดเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นภาพที่เราเห็นว่า กลายเป็นพูดทุกเรื่องเลยกลายเป็นพูดทุกอย่างหมดก็คือ
อืม อืม
มันไม่มี honeymoon period แล้วก็การจัดทัพมาเนี่ยไม่สามารถทำได้ตามแผนเดิมที่กำหนดไว้ก็เลยต้องดึงเอามาทำการแทนในบางส่วนเพื่อให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ครับ
อืมพี่ปุ่นในฐานะที่อยู่การเมืองมายาวนานเนี่ยนะคะมองบทบาทคุณเศรษฐายังไงคะเฉพาะตัวคุณเศรษฐา
คือ กลับไปเหมือนเมื่อสักครู่ครับคือถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามแผนการอะไรทั้งหมดสมมติแต่เดิมมาจับมือกันพอถึงเวลาคุณพิธาเป็นไม่ได้อ่ะเป็นคุณเศรษฐาเป็นเพื่อไทยก้าวไกลก็บอกให้เพื่อไทยเป็นลีดนะ คือจำได้ไหมเขาตกลงกันแล้วไปคุยกันแล้วบอกว่าเพื่อไทยก็บอกเอ้ยคุณไปไม่ได้ละเขาต้องมาเป็นลีดแล้วก็เซ็นพอตกลงกันพอไปคุยกันนอกรอบจบ ออกมาแถลงทางเพื่อไทยบอกเลยบอกว่าก้าวไกลเขายอมละให้เพื่อไทยเป็นลีดในการจัดตั้งรัฐบาลเราจะทำให้ดีที่สุดแต่ทำให้ดีที่สุดเนี่ยไม่ได้มีช่วงแบบ พีเรียดสักจึ๊กหนึ่งเลยนะที่บอกว่าจะเดินกับก้าวไกลพอจะไปปั๊บบอกว่าพอให้ฉันนำนะเธอให้ฉันแล้วนะให้อำนาจตัดสินใจอยู่กับฉันให้ดาบอายสิทธิ์อยู่ฉันแล้ว
อืม
แกออกไปเลยแกไปไม่ได้ยังไงก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ฉันจะทำของฉัน ภาพมันเป็นอย่างนั้นจริงๆในความรู้สึกของคนอะที่เกิดขึ้นอะไม่ว่าจะพยายามบอกว่าเราพยายามจนสุดความสามารถเราช่วยจนสุดมือแล้วเราได้ทำจนนั้นแล้วแต่ว่าเขาทำตัวเขาเองไม่ได้แต่คนก็ไม่เชื่อไง
อืมอืม
มันก็เป็นแบบนี้เหตุการณ์ก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปแก้ไขไงไปไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาก็ ผมว่าก็เลือกมาดีแล้วนะเลือกมาแบบมีความแข็งแกร่งเรื่องเศรษฐกิจมาช่วย คุยรู้เรื่องมาแล้วแต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ไปไม่ได้หรือแม้กระทั่งอย่างคุณอิงอ่ะ คุณอิงถามว่าด้วยความเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยความรอบรู้ในการทำธุรกิจมาหรือแม้กระทั่งในโลกโซเชียลที่แกอยู่ใน IG แล้วเวลามีคนเข้ามาแล้วแกตอบโต้อะไรอย่างเงี้ย ผมชอบมากเลยนะผมบอกโอ้โหแกแบบเป็นคนรุ่นใหม่ที่ปรับตัวได้แล้วก็ถ้าเกิดสนใจการเมืองมาตั้งนานคือแกไม่ได้คนไม่ได้สนใจการเมืองอยู่แล้วถ้าสนใจมาตั้งนานเนี่ยแล้วเดินไปเนี่ยผมว่านาทีเนี้ย ก็จะไปได้เลยแต่ว่าพอมาเจอโจทย์ยากคือมาเจอโจทย์ที่ ผมก็ไม่รู้ไงคือจะไปโทษ อดีตนายกทักษิณผมก็ไม่ได้เนาะก็เธอทำงานอยู่ด้วยไปคุณอิงก็รู้จักกันผมก็โทษผู้บริหารปัจจุบันแล้วกันว่าคุณไปทำอย่างเงี้ยภารกรรมมันก็มาตกอย่างคุณเศรษฐากับคุณอิงอ่ะที่จะโดนทุกวันนี้ก็ต้องเอาคุณภูมิธรรมมาแก้ไขให้มันก็ออกเป็นแบบนี้
อืม ขวัญขออีกหนึ่งคำถามก่อนไปที่อาจารย์สุภาพก็คือว่าพี่ปุ่นมองว่าลักษณะของคุณเศรษฐาที่เป็นมาจนถึงวันนี้ดูทรงแล้วคุณเศรษฐาอยู่4
อ่า
ปีไหมคะเพราะว่าคนก็จะพูดประเด็นแทรกเข้ามาตลอดว่าจะเปลี่ยนนายกจะเปลี่ยนนายกโดยเฉพาะก่อนที่สวจะหมดวาระกลางปีนี้ใช่ไหมคะพี่ปุ่นคิดว่าคุณเศรษฐายืนระยะจนจบวาระของสภาไหมคะของรัฐบาลไหมคะ
ครับ ผมว่าเอาภาพรวมทั้งใหญ่ก่อนนะไม่กำหนดตัวบุคคลเนาะเพราะว่ามันมีตั้งหลายคนนะที่อยู่ในฝั่งรัฐบาลที่จะมาเป็นนายกอ่ะบางคนก็ยังเต้นทรงอย่างแบดยังใช้ใจบันดาลแรงก็ยังมีความหวังอยู่เนี่ย
อืม
ถามผมว่ารัฐบาลนี้อยู่ถึง4 ปีไหม ก็ที่ผมบอกอะเขาไม่ได้สื่อสารกับประชาชนแล้วสื่อสารกันเองในกลุ่มของนักเลือกตั้งกลุ่มของพรรคการเมืองซึ่งแน่นอนละมันก็จะมีในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของอะไรมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นตรงนั้นอะแน่นพอละ
อืม
ที่สำคัญก็คือ เราเจอกับ นิติสงครามด้วยเราเจอกับการปั้นพรรคการเมืองคือก้าวไกลที่อันดับหนึ่งอ่ะให้กลายเป็น monster กลายเป็นปีศาจร้ายแล้วเนี่ยพอเป็นลักษณะนี้แล้วเนี่ยยังไงเนี่ยเขาผสมผสานกันเนี่ยเขาอยู่กันครบเทอมแน่ๆ คืออยู่ไปได้ดังใจหวังนะว่ามันก็เป็นเช่นนี้แหละอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะมันก็จะอยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆจากประชาชนความรู้สึกของประชาชนเนี่ยแย่เรื่อยๆแล้วก็เกิด แบบมองว่าเอ๊ะเดี๋ยวถึงวันที่พอเรื่องนู้นเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอช่วยกันทุกแรงแข็งขันไปได้เนี่ย ก็จะกลับมาได้คะแนนจากสิ่งที่ทำเดิมๆแต่ว่าลืมมองไปว่าไอ้สิ่งที่มันไปหักอกประชาชนไว้เนี่ยบางทีมันก็เอากลับมายากเพราะนั้นมันก็จะลำบากถามว่าอยู่ครบ4ปีไหมผมเชื่อว่าตัวรัฐบาลสามารถที่อยู่ได้เพราะว่า ตัวปิดเกมของอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเพราะทุกฝั่งทุกส่วน
อืม
ทุกภาคส่วนไปรวมกันอยู่หมดแล้วตัวปิดเกมทั้งหมดที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามีทั้งปิดสนามบินมีทั้งปิดทำเนียบนายกเข้าทำเนียบไม่ได้เลยอะไรคือมันรุนแรงที่สุดละเกิดคนล้มตายระเบิดกลางเมืองยิง M79 ยิงอะไรกลางเมือง ก็ยังไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าไม่มีรถถังหรือทหารออกมาแอนปฏิวัติกันเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสตอนนี้มันน้อยมากเพราะว่าทุกคนไปรวมกันอยู่หมดแล้วนอกจากจะทำกันเองซึ่งโอกาสก็เกิดขึ้นน้อยมาก
อืม
อยู่4ปีแน่ๆหรือจนกว่ากระทั่งแบบรู้สึกว่าเอ้ยอยู่ต่อไปก็เลือกตั้งครั้งหน้ายิ่งบรรลัยละหรือไปไม่ได้แล้วหรือว่าไปโดนอะไรจังๆสักเรื่องหนึ่งจนกระทั่งไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลอยู่แน่ๆกลับมาตัวบุคคลว่าจะอยู่ไหมผมเชื่อว่าไม่ถึงจ้ะ
อืม
ไม่ถึง ปีนี้เหรอไม่ถึง4ปีแล้วกันอะ ผมว่าไม่น่าไม่ถึงผมว่า อันนี้มองในมุม รัฐศาสตร์มุมการเมืองละว่าถ้าเป็นตัวผมนะผมเป็นอดีตนายกทักษิณนะแล้วก็ คุณอิงซึ่งไม่ได้สนใจการเมืองโจทย์เนี่ยผมมองว่าโจทย์เข้ามาก็เพื่อช่วยให้คุณพ่อกลับบ้านแต่ในที่สุดก็เหมือนกับตกกระไดพลอยโจรต้องลงไปแล้วก็กลายเป็นว่าที่บอกเนี่ยผมจะโทษไปที่ผู้บริหารละผมโทษคนอื่นไม่ได้ละก็เขาทำอย่างนี้จนกระทั่งกระแสตกต่ำแล้วคุณอิงต้องการเอาพ่อกลับบ้านอย่างเงี้ย มาทำเพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับครอบครัวนะผมไม่ได้อคติกับเขานะต้องตามทำอย่างนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยกลายเป็นตกกระไดพลอยโจรละกลายเป็นจากที่ไม่เอาการเมืองไม่อะไรเลยจะเอาพ่อกลับบ้านอย่างเดียวบอกว่าถ้าเกิดพรรคเพื่อไทย เลือกเป็นนายกก็ยินดีที่จะต้อนรับผมรู้แต่วันนั้นแล้วว่าเขาเปลี่ยนแผนแล้วว่าถ้าโดนกระแสกระหน่ำขนาดนี้ในโซเชียลกระหน่ำขนาดนี้เนี่ยถ้าเป็นหุ้นมันก็ลงมาที่ฟลอร์ละเพราะฉะนั้นเนี่ยทำจะให้ถอยออกไปเลยเนี่ย ก็เดินหน้าต่อไปดีกว่าเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นตกกระไดพลอยโจรต้องกลับเข้ามาแล้วแล้วพอเป็นแบบนี้เนี่ยในมุมของอดีตนายกทักษิณเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ คุณอิงเป็นทั้งแคนดิเดตนายกเป็นทั้งหัวหน้าพรรคณเวลานี้ถ้ารอเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วคือจุดสูงสุดก็ต้องเป็นนายกแล้วล่ะ แล้วถ้าคนอย่างอดีตนายกทักษิณน่ะตรงนี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องยากที่จะผลักดันแต่ว่าถ้าเกิด กระแสยังเป็นแบบนี้เรื่อยๆแล้วพอทำโพลมาเนี่ย มันไม่ใช่141แล้วนี่มันกลายเป็นลบลงไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะบางคนมองว่าทำไปตัวเลขมันออกมาจะต่ำกว่า100แล้วด้วยซ้ำแบบนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ย จะไปเสี่ยงกับเลือกตั้งครั้งหน้าเหรอ แล้ว
อืม
ขณะที่ลูกสาวมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยกับการทำงานผู้บริหารพรรคทำแบบนี้อะไรเป็นแบบนี้ไปเนี่ยก็ มันก็ น่าที่จะมีการเปลี่ยนกันเร็วๆนี้แต่ว่าหลังจากที่เรื่องรัฐธรรมนูญเรียบร้อยเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ตเรียบร้อยอะไรแล้วเนี่ยก็น่าที่จะมีการปรับเปลี่ยนครับ
อืม อืมอาจารย์สุภาพล่ะคะ
ครับ
อาจารย์เชื่อเรื่องเปลี่ยนนายกไหมคะหรืออาจารย์คิดว่าไม่น่า
เอารัฐบาลก่อน รัฐบาลเนี่ยอยู่ได้ครบ4 ปีแน่มันไม่มีปัจจัยอะไรที่ทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้การที่คนจะลงถนนกันอีกหรือพยายามจะทำยังไงตามแต่เหตุการณ์นั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาโค่นล้มรัฐบาลได้หรอก ถ้าคุณ Jomquan ย้อนกลับไปนะ คุณสุเทพเนี่ยกปปส.เนี่ยเอาคนมาชุมนุมเนี่ยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการชุมนุมนะผมผ่านเหตุการณ์14 ตุลามาเนี่ยคนยังไม่มากเท่ากับตอนกปปส.นะ ล้มรัฐบาลได้ไหมไม่ได้ล้มคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ไหมไม่ได้ แต่อย่าลืมที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องพ้นหน้าที่ไปไม่ใช่เพราะมีม็อบนะ เพราะศาลปกครองเนี่ย เพราะศาลไม่ใช่ศาลปกครองเพราะศาลบอกว่าที่คุณถวิลไปร้อง ว่าย้ายเขาโดยไม่เป็นธรรมเนี่ย ศาลรับคำร้องไว้แล้วสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะ คุณยิ่งลักษณ์ยังพ้นหน้าที่ อย่าไปคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์พ้นหน้าที่เพราะคนมีคนออกมาเดินขบวน กันเป็นไม่รู้ตั้งเป็นเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ไม่ใช่ครับ พ้นหน้าที่เพราะคำสั่งศาล แล้วเหตุการณ์ที่คนไทยจะกลับไปเดินขบวนกันแบบนั้นเนี่ยไม่มีแล้วไม่เกิดแล้ว ม็อบแบบนั้นจะไม่มีอีกแล้ว ผมยังมองไม่เห็นปัจจัยอะไรที่จะทำให้ รัฐบาลอยู่ได้ไม่ครบเทอม ถ้าอยู่กันอย่างนี้นะ
อืม
เพราะว่า ก็เหลือแต่ ประชาธิปัตย์กับพรรคเล็กๆประชาธิปัตย์ กับก้าวไกลที่จะมาเป็นฝ่ายค้าน ก็คงไม่มีอะไรที่จะทำให้เกิดปัญหาเอาเป็นว่า ฟอร์มของรัฐบาลชุดนี้ที่จับมือกันอยู่อย่างเนี้ย คณะเนี้ยอยู่ได้ครบ4 ปี
อืม
แต่ว่า คุณเศรษฐาจะอยู่ได้ผมก็เห็นด้วยกับผู้พันว่า ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ ผมเนี่ยอายุเท่ากับคุณทักษิณ ปีเดียวกัน คนรุ่นผมเนี่ย ถ้าจะเอาลูกเข้า ลงไปการเมืองเต็มตัวเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ผมไม่ให้เป็นหรอก ในช่วงที่ การเมืองยังขรุขระขรุขระอยู่แบบนี้ ถนนครูคราครูคราไม่ให้ลูกสาวขับรถไป ให้ถนนเรียบกว่านี้นิดหนึ่งก่อน ไม่ใช่ แต่คุณเศรษฐาจะอยู่ถึง4 ปีหรือไม่ผมไม่รู้แต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ
อาจารย์คะ เมื่อสักครู่นี้มันสัญญาณมันหมุนหมุนพอดีค่ะอาจารย์คืออาจารย์บอกว่าคือคุณเศรษฐาจะอยู่4 ปีหรือไม่ไม่แน่ใจถูกไหมคะ
ครับ
แล้วคุณอุ๊งอิ๊งล่ะคะ
คือผม คุณอุ๊งอิงเนี่ย เอาถ้าสมมุติผมยกตัวอย่างว่า ถ้าผมเป็นคุณทักษิณ ผมจะไม่ส่งให้คุณอุ๊งอิงมาเป็นนายกรัฐมนตรี ในช่วงที่สถานการณ์การเมือง มันยังไม่เรียบหรืองานของรัฐบาลเนี่ยไม่มีอะไรที่ยังโชว์ออกมาให้เป็นชิ้นเป็นอัน
อืม อืม
ผมไม่ส่งลงมาผมไม่ส่งลงมา ให้มันมีเสียงเรียกร้องมากกว่านี้ก่อนว่า ต้องการเปลี่ยนแปลงนายกคนนี้ ใช้ไม่ได้แล้วไม่เอาแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
ให้มีเสียงเรียกร้องก่อน ให้มีความต้องการของคนก่อนแล้วก็ถึงเข้ามาแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าคนอีกเยอะที่ยังคิดว่า คุณเศรษฐาไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะ
อืมอืม
แล้วทำไมไม่ให้เขาทำต่อทำไมไม่ให้โอกาสเขาเป็นต่อ อันนี้มองกันแฟร์ๆนะ คุณเศรษฐาเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเสียหายเพียงแต่ว่า ควรจะทำได้ดีกว่านี้ไหม แต่ถ้าถามว่า ทำอะไรเพลี่ยงพล้ำเสียหายไม่มี ใส่ถุงเท้าคนละสีไม่ใช่ความเสียหาย อาจจะบางสิ่งบางอย่างไม่ค่อยรู้กาลเทศะหรือไม่โทษนะไม่ค่อยถูกกาลเทศะก็ไม่ใช่เสียหาย
อืม
ความเสียหายยังไม่ปรากฏนะพูดกันโดยความเป็นธรรมนะ เพียงแต่ว่าผลงานเนี่ยมันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ก็ไปโทษกันไม่ได้แต่ว่า ผมเนี่ยนับถือความขยันของแกนะ มีคนบอกขยันมากไปจนกระทั่งมันทำให้ งานใหญ่กลายเป็นงานเล็กไปหมด เพราะขยันมากไปแกไปดูทุกเรื่องมากไป อันนี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ยเพราะว่า
อืม
ทุกเรื่อง ก็ต้องถามนายกนายกก็ต้องเตรียมคำตอบหมด แล้วนายกคนนี้เนี่ยทำให้ทีมงานโฆษกเกือบจะไม่มีความหมายไปเลยนะเพราะแกโพสต์ของแกเอง แกแสดงความคิดความเห็นของแกเอง แกเขียนคำที่จะให้สัมภาษณ์ของแกเอง ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าแกแตะทุกเรื่อง แล้วแต่แล้วเนี่ย มันก็แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ อย่างไปสนามบินเนี่ยไปดูงานที่สนามบินเนี่ย เราก็รู้ว่า ดีแล้วที่ไปรับรู้ปัญหาแต่รับรู้ปัญหาแล้วทำอะไรได้ไปแก้อะไรได้ หนึ่ง
อืม
งบประมาณก็ไม่มีสองตม.ก็คนก็ขาดแคลน ของบ ขอคนก็ไม่ได้กพ.ไม่มีอัตราให้มาคราวที่แล้วเขาก็ถือว่าพอแล้วทุกหน่วยงานมีปัญหาหมด แล้วพอคนล้นเข้ามาแล้วเครื่องไอ้คอมพิวเตอร์มันเกิดเสียหายขึ้นมาเนี่ยนะ แกก็ไปผมก็นั่งดูไปก็ดีแล้วก็ขยันดีแต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาก็แก้อะไรไม่ได้แก้คนไม่ได้แก้งบประมาณไม่ได้แก้เครื่องมือไม่ได้ สามอย่างแก้ไม่ได้นี่ยกตัวอย่างนะว่าขยันที่จะไปแต่ว่าแก้ปัญหาไม่ได้
อืม อืม
ก็ปล่อยให้แกทำงานไปสักพักเถอะนะ
อันนี้อาจารย์พูดกับใครคะ
ไม่รู้ ผมว่าปล่อยให้แกทำงานสักพักยังไม่ได้ทำอะไรให้เกิดความเสียหายเพียงแต่ว่าไม่ได้ดังใจ
ขวัญถามหลายท่านค่ะอาจารย์สุภาพพี่ปุ่นขวัญถามหลายท่านที่แบบมีคนจุดกระแสจริงๆจุดกระแสกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะว่าแบบว่าก่อนพฤษภาอาจจะได้เห็นเปลี่ยนนายกเลยนะ ก็มีทั้งคนที่เชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนคุณเศรษฐาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ แล้วก็มีคนที่คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนด้วยเหตุผลอย่างที่อาจารย์สุภาพบอกคือว่าคุณทักษิณย่อมต้องเห็นว่าถ้าให้คุณอุ๊งอิ๊งเข้ามา ในตำแหน่งระหว่างที่มีสถานการณ์แบบนี้คือมันต้องมีมุมของการเป็นพ่อลูกด้วยนะคะอย่างที่อาจารย์สุภาพอธิบายทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นจะมีคนเชื่อทั้งสองด้านเอาของพี่ปุ่นจากประสบการณ์ส่วนตัวเท่าที่รู้จักคุณทักษิณรู้จักและศรัทธามากพอจนลาออกจากข้าราชการมานะพี่ปุ่นนะพี่ปุ่นคิดว่าคือคุณทักษิณจะดูละเอียดแค่ไหนคือคุณทักษิณจะดูภาพไหนก่อนการระหว่าง ยกตัวอย่างนะคะเพื่อเป็นโจทย์ คุณเศรษฐาทำไม่ได้ดั่งใจสักทีต่อให้ไม่ได้ทำอะไรเสียหายที่อาจารย์สุภาพว่าซึ่งหลายคนก็พูดแต่มันเหมือนมันไม่ดันมันไม่ดันความนิยมของเพื่อไทยขึ้นไปอ่ะ จะดูภาพนี้แล้วตัดสินใจหรือดูภาพว่า มันยังไม่มีอะไรเสียหายแต่มันก็ยังไม่ดีมากพอที่จะให้คุณอุ๊งอิ๊งลงไปกอบกู้สถานการณ์คือเหมือนกับแบบไปให้คุณอุ๊งอิ๊งไปแบกให้คุณอุ๊งอิ๊งไปล้วงให้คุณอุ๊งอิ๊งไปแบบ ออกแรงเยอะอ่ะพี่ปุ่นว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทักษิณจะใช้ในการตัดสินใจคะ
เอาตรงคำถามที่บอกว่ามีคนนู้นคนนี้พูดอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าจริงๆอะถูกทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยถูกคือหมายว่าคนที่บอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนแน่ๆเปลี่ยนเนี่ยคือถูกแต่เปลี่ยนนี่หมายความว่าไงหมายความว่าก็สิ่งที่อาจารย์พูดก็ถูกเหมือนกันก็คือก็คงไม่ปล่อยเข้ามาในช่วงสถานการณ์ที่เอาจริงต้องปูพรมแดงก่อนอะให้เส้นทางมันโรยด้วยกลีบกุหลาบก่อนแล้วค่อยเดินมาแต่อาจจะไม่ถึงขั้นกลีบกุหลาบแต่หมายความว่าขจัดขวากหนามพวกนี้ให้จบก่อนทำเรื่องยากๆเรื่องหินให้จบก่อนเช่นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ในความคาดหวังก็คือท่านก็ต้องมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วล่ะและสิ่งที่เคยทำมาเนี่ยตอนที่บริหารเองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ทุกวันเนี้ย
อืม
ความเชื่อมั่นของคนที่เลือกเพื่อไทยก็ยังอยู่ที่อดีตนายกทักษิณ 99% น่ะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ตัวเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็มองว่าถ้าเกิดถึงเวลา ออกมาละจากชั้น 14 แล้วโดนแบบได้รับอภัยโทษทุกอย่างออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยพักโทษเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยอะไรได้มากขึ้นพอช่วยอะไรได้มากขึ้นเนี่ยพรรคการเมืองนี้ ก็สามารถที่จะได้รับคะแนนนิยมมา งานยากๆต่างๆทำเสร็จหมดแล้วเนี่ย ก็คงจะเปลี่ยนซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้ก็ถูกส่วนคนที่บอกว่าไม่เอามาล็อกถ้าเกิดอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเอามาเดี๋ยวก็ต้องเสียหายก็ใช่ก็ถูกอีกอ่ะก็จริงอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็จะไม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในอนาคตจะเอากลับมาไม่กลับมาผมยังเชื่อว่ายังไง ก็ จะต้องเอากลับมาในเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นคือขจัดไอ้ผู้เรื่องยากๆเนี้ยจบไปแล้วแล้วก็จะเอามาอันนี้คือสิ่งที่ผมมองเพราะฉะนั้นตอบโจทย์ก็คือตอบคำถามก็คือบอกว่าผมเชื่อว่าถูกทั้งหมดแหละก็คือรอให้ เคลียร์เรื่องทุกต่างๆทั้งหมดแล้วก็จะเอากลับเข้ามาก็จะกลายเป็นคุณอิงแล้วก็ในส่วนของคุณเศรษฐา ถามว่าเป็นไงผมว่าสิ่งที่ gesture นะหลายๆอย่างที่เราเห็นน่ะหรือว่าแบบนายกคนไหนเอ่ยหรือว่าแบบจุมพิษเอ่ยอะไรเงี้ยหรือบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดคิดว่าจะเป็นนายกไปตลอดอะทำไมถึงพอไปเจอไบเดนต้องแบบไปเซลฟี่ไปอะไรด้วยอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบรู้สึกเดี๋ยวว่าเราก็เป็นแบบ เหมือนเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนกันอะไรเงี้ยคือประมาณหนึ่งแต่ในมุมมองว่าก็ถ้าแบบนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่จากทำอสังหาริมทรัพย์มาแล้วก็สักวันหนึ่งจะพลัดจับผลูซึ่งโอกาสจะเป็นนายกในชีวิตก็ไม่ได้อยู่แล้วล่ะแต่พอตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะได้เป็นนายกก็เป็นพอเป็นเสร็จแล้วเนี่ยเกิดคนที่ให้มาเนี่ยเขาบอกว่า จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะจะต้องไปขัดขืนทำไมขัดขืนแล้วสู้แล้วได้อะไรบ้าง ถ้าสู้ถามว่าคะแนนของสสที่จะโหวตอย่าว่าแต่พรรคเพื่อไทยเลยเอาพรรคอื่นอ่ะ
อืม
คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดมาเนี่ยเหมือนกับตอนคุณสมัครสุนทรเวชแล้วเปลี่ยนมาเป็นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อย่างเงี้ย ก็ แทบจะมีเสียงแตกไปอยู่แล้วอะนอกจากกลุ่มอาจจะมีกลุ่มคุณเนวินอะไรที่มองอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าพอถึงเวลาก็จะรู้แล้วคะแนนยังไงก็สู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นสู้แล้วจะสู้เพื่อให้บาดหมางกันทำไมก็ จากที่เป็น CEO เป็นเจ้าของบริษัทอสังหาได้มาอยู่ตรงนี้ มีบารมีมี connection ไปช่วยเหลือคนต่างๆมากมายเอากลับไปเป็น CEO กลายเป็น super CEO แล้วนะตอนนี้บริษัทดีกว่าเดิมต้องไม่รู้กี่เท่ามี connection มีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่มีใครแบบจะไปขัดไปอะไรแล้วเนี่ยก็กลับไปตรงนั้นดีกว่าเพราะนั้นก็ถึงเวลาก็ขยับออกดีกว่าที่ต้องมาสู้กันเพราะนั้นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ย ผมเชื่อว่ากับอีกอันนึงที่ผมพูดเมื่อตอนแรกสั้นๆก็คือเราเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยถามว่าคะแนนจะดีขึ้นกว่าตอนนี้หรือจะลดลง ครั้งนี้เนี่ยมาเป็นที่2ครั้งหน้าเนี่ยจะกลับไปที่1ได้หรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีกลไกว่าพรรคถูกยุบพรรคถูกยุบในช่วงที่แบบ หมายถึงก้าวไกลเนาะไปถูกยุบในช่วงที่ไม่สามารถจะกลับเนื้อกลับตัวได้แล้วอะไรเงี้ยมันจะไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่าจะโดนเหมือนกับทสช.หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เนี่ยโอกาสที่เป็นที่1ก็ยากมากๆนะจากกระบวนเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ มันก็เป็นอย่างที่ผมบอกนี่แหละว่าถึงเวลาก็คงจะขยับปรับเปลี่ยนกันในสมัยนี้ครับ